เฟิร์นจะพาทุกคนมาดู <laughs> ห้องน้ำสาธารณะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป vlog สั้นๆเนาะ มาดูห้องน้ำสาธารณะ ตอนแรกคิดว่ากะว่าจะปล่อยผ่านแหละเราไป แต่ว่าบางคนอาจจะมีอคติกับ เมืองจีนนิดนึงว่า ห้องน้ำที่จีนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็มีพื้นที่ที่แบบดีและไม่ดี แต่ว่าอันนี้ก็คือเมืองที่พัฒนาและเจริญแล้วนะคะ ดังนั้นห้องน้ำ สถานที่ที่นี่มันก็ถือว่ามันก็โอเคใช้ได้แหละ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำสาธารณะนะทุกคนเฟิร์นก็เพิ่งมาใช้บริการครั้งแรกเหมือนกัน นี่ให้ทุกคนดูมันสะอาดมากเลยนะ ที่นี่ก็ มีบอกด้วยนะว่าใครเข้าห้องน้ำห้องไหนหรือว่าห้องน้ำไหน ว่างไม่ว่างนะคะ นี่เขาจะมีบอกเห็นไหม ฝั่งซ้ายก็คือห้องน้ำผู้หญิง ฝั่งขวาห้องน้ำผู้ชาย ห้องว่างก็จะมีเป็นแบบสีเขียวนะคะ ก็จะมี ห้องที่มีสำหรับคนพิเศษเนาะ คนพิการด้วยนะ เขามีป้ายแบบนี้บอกคือบอกได้รู้เลยว่าห้องน้ำนี้นะ ว่างไม่ว่างกี่ห้องนะทุกคน คือมันเจ๋งมากเลยอะห้องสาธารณะ คือตอนแรกอะเฟิร์นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบปล่อยผ่านแต่เฮ้ยไม่ได้เราต้องมารีวิว ก็เลยเข้ามารีวิวตอนนี้ ไม่มีใครแล้วนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำสาธารณะนะทุกคน บางคนอาจจะแบบเอ้ยมันไม่ดีหรอกอะไรอย่างนี้ นี่พาทุกคนมาดูเลย ห้องน้ำสาธารณะที่นี่คือแบบสะอาดมากนะคะ ซึ่งมีคนทำความสะอาดแบบดีมากเลยทุกคน ห้องน้ำก็ส่วนมากจะเป็นส้วมซึมนะ คือคนจีนชอบนั่งแบบส้วมซึมมากกว่านะทุกคน เพราะว่าถ้านั่งเป็นแบบว่าชักโครกที่นั่งอย่างเงี้ยบางคนเขาก็บอกว่าไม่สะอาดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราแบบ รับแบบก้นคนอื่น อันนี้ก็จะเป็นแบบ ห้องนี่ถ้าเราปิดประตูอย่างนี้นะ ล็อกก็คือให้รู้ว่านี่ห้องนี้มีคนเข้าแล้วนะคะ ทุกห้องเลยทุกคนมันมีไฟแดงสีแดงบอกนี่ ให้เราปิดแล้วนะคะ ให้รู้ว่าแบบห้องนี้มีคนอยู่นะ เดี๋ยวสมมติเฟิร์นปิดแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกมันจะมีโชว์บอกว่าห้องนี้ นี่ห้องที่2นี่ไม่ว่างละเห็นไหม สีแดง ก็คือมีคนเข้าอยู่นะ นี่ก็คือมีบอกแบบนี้เลยทุกคนสะอาดมาก นี่ก็คือการรีวิวห้องน้ำสาธารณะสั้นๆนะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นจะนั่งรถไฟใต้ดินไปต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปตลาดมือสอง ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาเปิดหรือเปล่า เพราะว่าดูในเสี่ยวของซูมันจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าช่วงเช้าเฟิร์นว่างไง ไปส่งลูกเสร็จแล้วก็ว่าจะไปดูตลาดมือสองสักหน่อยนะคะ ก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ก็คือการรีวิวห้องน้ำสาธารณะนะคะ ตรงเส้นถนนหลานตงตรงนี้นะทุกคน บ๊ายบาย